สวัสดีครับเป็กกายไลฟ์นะครับผม ไอ้กายมาหาทางซ้าย
นะ ไม่ใช่
นี่คือรายการอาจจะเป็นพอดแคสต์นะเนื้อหามีคำหยาบแทรกเป็นระยะ ผู้ชมที่เป็นเด็กน้อยก็ต้องแยกแยะนะลูกว่าคำหยาบคุณพูดกับใครพูดที่ไหนเอาตามความเหมาะสมนะ
ไปไกลไล่ไหนละไก่
คือกายออกไปจากชีวิตกูละสองคลิปแล้วตอนนี้
เออ
ไม่ยอมเมื่อไหร่ที่ถ่ายคลิปไม่เคยอยู่เลยกูงงมาก วันนี้เราจะมากินหม้อแม่จูนนะครับ นี่เขาขายเป็นแสนหม้อล้านหม้อแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว
เขาขายเป็นแสนหม้อเป็นล้านหม้อแล้วเนี่ยอันเนี้ย
ตัดให้มันสุดสิเอ้า
อ่าสายขาดแล้วเดี๋ยวจะ
จะไว้พอแล้วทำไม
ไม่รู้ว่าจะเก็บไปหิ้ว
หิ้วไปไหน
นี่ เออ
จะเทอยู่แล้ว
เออเออเอาเอาเลยเอาเลยเอานะ
อ๋อนี่ใส่ของเขาได้เลย
ใช่แล้วก็ใส่หม้อเขาเขาเลยเนี่ยโอ้
เอามือลงเอามือลงเฮ้ยมีทิชชู่เช็ดทุกอย่างเลยเหรอ
วีว่านะครับผม
โอ้
อืม
หน้าตาดีอ่ะ
แม่
หมายถึงแกงเหรอ
แม่
แกงแกง
เฮ้ยขอสายย้ำเดี๋ยวเถอะ
แกง
นี่แล้ว
เฮ้ยเสียดายเดี๋ยวเอาข้าวใส่ที่คุก
โอ้ยอย่าลำบากเลยพอเลย
เราใช้ทิชชู่เปียกด้วย
อืม ไม่ดูมันน่ากินอ่ะ
ก็ทำน่ากินนะ
ใช่ไม่งั้นเขาจะขายดีเหรอ
เออฮะ
อืม
ว้าวแล้วดูดิ
นี่
ข้อข้อไอ้นี่ของแม่จูนคือไก่
โอ้โหเป็นชิ้น
ไก่ตับอะไรเงี้ยแม่งชิ้นใหญ่หมดเลยของแม่จูนอ่ะ
เออ
เป็นชิ้นชิ้นอ่ะเดี๋ยว
โอ้ยเห็นแล้วหิวแล้วอ่ะ
เออหอมจังเลย
ใช่
หอมมากเอาเอาเอาขยะไปทิ้งก่อน
อืม
แสดงว่าพริกแกงแจ๋วนี่พ่อชอบแบบนี้เอ้ยอุ้ย
นี่แกงเนื้อออสเตรเลียนี้ แล้วก็ไหนแม่เราหยิบไก่ให้ดูเป็นชิ้นๆนิด
อ่ะ นี่เนี่ยจริงๆอ่ะเมื่อกี้เราอุ่นเราทิ้งไว้นานอุ่นเดือดๆนะแล้วก็มาใส่ใบนี่นะโอ้โห
อ่า อ่าฮะ
แกงไก่นะมันต้องมีตับ
อืม
อืม
เวลาแม่แกงพวกมึงอะชอบเอาเขี่ยทิ้งแต่ไม่เนี่ยของอร่อยรู้ไหมจับไม่ถึง
เป็กขอขนมจีน
อืม เดี๋ยวพ่อเอาข้าวไหมพ่อตักข้าวอะไรเอาขนมจีนเอาข้าว
มากันเลย
ข้าวก่อนเหมือนมีแกง
อืม
เอาเอานะ
เนื้อ
โหดูเนื้อดิ
อ๋ออ๋อ
ดูเนื้อดิ
อืม
ชิ้นใหญ่มาก
อ่ะชิมโอ้
อืม
น้ำปลาเหยาะไหม
ไม่เอา
เขาแต่แม่ชิมแล้วเมื่อกี้เข้าพอดีเลยนะ
ใช่
อืม
เขาไม่เคยชิมแล้วมันพอดี
เหรอ
อืมอืมเข้าพอดีเลย
พอดีเหรอ
อืม น้ำลายตัวเองเป็นอย่างนี้
<laughs>
อืม
โหนี่นะเป็นชิ้นเลยเนี่ย
เนื้อนุ่มมาก
ปึ๊บ แล้วภาพมานี่
อร่อยอ่ะ โคตรอร่อย อืม
นี่มะเขือหน่อย โอ้ดีจังดีจัง
ทุกคนวันนี้จะไม่ได้มาคุยเรื่องอะไรนะ
เอากระดาษไหม
โหพ่อเนื้ออร่อยจริง สุดยอด
โหแล้วน้ำดูน้ำแกงนะ ไม่มีโจ้ครับ
อืมโจ้แปลว่าอะไร
เหลว
เหลียวโจ้ไงเนี่ยนึบดับเนี่ย
เอาเหรอ
อุดมไปด้วย
เข้มข้น
อืม
ก็ทำเข้มข้นแม่ขอตับก่อนนะ
เออแต่ว่าเขา เขาเรื่องเขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำยาเข้มข้นอยู่แล้ว
อืมเขากะทิเขาไม่หวงเลย
อืม อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวนี้กะทิ
โอ้
นี่แม่จะบอกให้เดี๋ยวนี้กะทิแพงด้วยนะ
หืม
เป็กจะบอกว่า
ไม่ต้องเติมอะไรเลย
อร่อยไหมพ่อ เป็กบอกว่า หม้อแม่จูนอ่ะตั้งแต่เห็นแบบหม้ออาหารเมนูแบบว่าที่แบบเมนูดาราทำอ่ะ
อ่า
แล้วเขาจะขายราคาเรทประมาณนี้แหละสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยประมาณเนี้ย แม่จูนคุ้มสุด
ใช่
โคตรคุ้ม
แม่เคยเห็นใครแล้วดาราก็หันมาขายเยอะแยะเนาะ
อืม
แม่เห็นนะเนี่ยเด่นสุด
อืม
เอ้ยรู้แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อไม่แกงแล้วอันนี้
อืม อืม
สงสารแม่ง ล้างล้างถ้วยล้างจาน
ไม่ใช่สงสารหรอก
อืม
อันนี้อร่อยกว่า
อะไร <laughs> อร่อยจริงนะเนี่ย
หิวน้ำ
อร่อยเป๊กชอบมาก แม่คิดว่า
เดิมๆเป๊กอะเป็นคนชอบแกงกะทิอยู่แล้ว
ใช่
ที่ให้แม่แกงเอาไว้คือแกงไอ้หน่อไม้
อืม
อ๋อเขาให้มันเป็นหม้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
อืม
เป็นแกงกะทิที่รสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ใช่ เข้มข้นมาก
เนี่ยเวลาไป
อืม
ไปไปเที่ยวไหนนะ
อืม
เอากับข้าวไปคนละอย่างสองอย่างอย่างเงี้ย
ใช่ฝั่งนี้ไปเลย ขอกินไก่นะฮะ ดูเลยทุกคนดูไก่นะเนี่ย
อืม อืม มันทำน่ากินเนาะ
แล้วให้ดูนี่เลือดนี่
อืม
ดูเลือดดิ แม่ดูกินเลือดดิ
เออ
อืม
อะไรก็ใหญ่ไปหมด
เออ ใหญ่ล้นจานเลยอ่ะ อือหื
ว้า
อ
<laughs> คำใหญ่กินไม่ได้
ไอ้ปั๊กต้องหิวใหม่แน่เลย
อ้วนตาย คนทำกับข้าวนี่คือเมเขามือเขาต้องนิ่งด้วยนะหมายถึงว่ารสมืออ่ะ เขาไปกินกี่รอบก็เหมือนเดิม
แต่เนี้ยไม่เข้าใจว่าเป็นสูตรเขาแล้ว
อัตราส่วนใช่ไหม
อืมตาส่วน มันถึงเสมอกันทุกหม้อไง
เออ อร่อยอ่ะ
อืม
ลองมาดิลูก
แกมากินเนื้อเนี่ย
ปกติไม่กินปกติดูดอย่างเดียว
เออ
เนื้อเหรอเฮ้ย ห้ามพูดนะเป๊ก
พูด
ห้ามพูดคำว่าอะไรแม่
ไม่เอาไม่เอา
ห้ามพูดคำว่าอะไร
ขอขอ ไม่เอา
ไม่อย่าพูด ห้ามพูดคำว่าอะไรนะแม่ ถ้าแม่ไม่บอกป้าก็ไม่เข้าใจไง
ใช่อ่ะปั๊บกินเนื้อเนี่ย
มากินลูกมานะ
ปั๊บครับแกดูชิ้นเนื้อดิ
อืม
อืม
เนื้อใหญ่จัด
เนื้อออสเตรเลีย
บึบนั่น
อ่ะชิม
กับ ใหญ่ด้วย
อ่ะให้ชิมเนื้อก่อน มันเลิศมาก
นี่คือเนื้อทั้งอันเลยนะ
ใช่เนื้อออสเตรเลีย
อืมได้นุ่ม
โอ้โหวันนี้ไปเดิน เล่นพลังงานมาได้คืนเกินเลย
เกิน
เฮ้อ
วันนี้หมดไปกี่แคล
อืม อยู่ไหน
เอ้าไหนอัพนะ
อืม
กลับตัวแน่นอน
โอ้ยกินกับตับมีแรงมีแรง
แม่กินได้แล้วเหรอตับน่ะ
อะไร
โอ้ นานๆเนี่ยมีแรงดี
ก็มีแรงอะของชอบอะ
เอออยู่กับพ่อไม่เห็นมีแรงเลย
<laughs> เบิร์อยู่สมรัก
ทีนี้มันมีแรง ที่นอนกับพ่อไม่เห็นมีแรง
อือหือเผ็ดกันมาก
อ่า อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยว
มันดี
เดี๋ยวนี้ฉันต้องถ่ายงานตอนห้าทุ่มเนี่ย
อันนี้คือคำว่าส่งแบบนี้เลยเหรอ
ตีนไหม
อืม
ตีนไหม เนี่ย
ไม่เอา
โอ้ยพ่อจะตีให้แม่เหรอ
กี่บาทอะ
ไม่รู้เลย
ให้เยอะสัก
อืมเยอะมาก ว้า
มันถ้าแบบซื้อแบบว่าไปกินไปหุ้นกินอะไรเงี้ยซื้อไปฝากในงานกินกันหลายๆคน
อืม อืม
อันนี้สั่งคนเดียวเอาไม่อยู่อ่ะมีไซส์เล็กไหม ใหญ่นิดเดียวเลย
อืม
ต้องแบบสี่คนบวกอ่ะ
ครับ
อืม
หารกันยังไงก็คุ้ม
ครอบครัวครอบครัว
อืมห่างกันตกมาเท่าไหร่
อืม
หารกันยังไงก็คุ้ม เมื่อวานหมูกรอบวันนี้แกงกะทิกู สุดยอดไปเลย
ไม่อ้วนเหรอ
ฮะ
อ้วนเหรอ
ก็อยากให้อ้วนดีแล้ว
อืมก็เห็นบ่นอยากอ้วน
มันจะเริ่มอ้วนเกินไปละ
จริงเหรอ
เออ เดี๋ยวเอาลงยาก
อืมอ้วนก็ดีแต่ก็ต้องเล่นไงต้องเล่นให้หนักนะ
ไม่ขอน้ำจิ้มหน่อย
อืม
ถ้าเล่นไม่หนักก็อ้วนไปก็เท่านั้น
อืม
จับอ่ะมันจับ
ล่าสุดได้อะไรไป
ฮะ
ล่าสุดได้อะไรไป
นี่เล่นหลัง
หลัง
ใช่
มีเทรนเนอร์ไหม
ไม่มี
แล้วเล่นท่าอะไรไป
ดูดูตามป้ายเอา เนื้ออันนี้เนื้อเปรียบไว้ให้กายมั่ง
เหลือกี่ชิ้นเนี่ย
พ่อเซ็นพ่อ เอาเลยพ่อเอาชิ้นใหญ่ไปเลย
ไม่เอาไว้ไกลมัน ฮึบหนึ่งสองฮึบเรากินชิ้นใหญ่ไปสักชิ้นหนึ่งทีนี้
แล้วรู้สึกว่าเล่นหนักไหม
หนักแต่หนักมากไม่ได้เพราะไม่ได้พักเลยเจ็บ อ่า เหมือนเรามากินให้เขาดูเฉยๆอ่ะ
อืม
แล้วมันคือไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อืม
โอ้เอาไปอ่ะ
พอแล้ว
ไหมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
นี่น่องไก่
เขาเพิ่งกินข้าวมา
เหรอ
เก็บไว้เก็บไว้กิน
โอ้โห อันเบลอเลย
เก็บไว้ได้
ไปเก็บอะฉันจะกิน เอาข้าวเอาเลย
อ่า
อร่อยมากกินกับน้ำจิ้มก็อร่อย
ใช่ไหม
มันเข้ากันอยู่แล้ว
ผมกินไม่อยากกินขนมจีนอะ
อืม
แกงไก่กับขนมจีนมันคือแกงกะทิไง
แกงเนื้อเนี่ย
อืม เข้ากันอยู่แล้ว
เออแกงเนื้อ
เนื้อก็เข้า
อืม
ทุกอย่างใหญ่หมดเลยอ่ะ หรือแม่จูนเขาจะเป็นคนบอกว่าแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเขาหม้อใหญ่
มันเนาะ <laughs>
หม้อเขาใหญ่อะไรเงี้ย
อืม เข้ามาถูกทางแล้วเขา
เขามีลูกสามคนแสดงว่าหม้อเขาต้องใหญ่มากแน่เลย
<laughs>
เขาเลยเป็นแม่จูนหม้อใหญ่ ทุกอย่างใหญ่หมดเลยไก่ใหญ่ มะเขือใหญ่
เขาคัดเหนืออะไรเนี่ย
อืม
ผัดไก่
โหระพาก็ใหญ่
อืม
ใหญ่หมดเลย ตีนไก่ใหญ่ตับใหญ่ไก่เลือดใหญ่
เขาเรียกว่าคุณภาพเขาใช้ของคุณภาพหมดเลย
อืม อืม โหเหงื่อออกเลย
อืม
ฮ่า มันเลิศเลยล่ะ มีแรง คือไม่มี topic เลยเลยวันนี้แค่ชวนแม่มากินข้าว
อืม
แล้วก็ได้กินหม้อแม่จูน พอดีแม่จูนส่งหม้อแม่จูนมาให้นะครับ ก็ตอนนี้หม้อแม่จูนมีสองเมนู มีแกงเนื้อแล้วก็แกงไก่นะครับ แกงเนื้อก็เป็น
เดิมเดิมๆเรากินแกงไก่แต่เนี้ยมีมีเมนูพิเศษมา
ใช่ เออ ก็คือแกงมีแกงเนื้อเพิ่มขึ้นมา
อืม
แกงเนื้อก็เป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับ เนื้อออสเตรเลียคือนุ่มมากนะครับนี่
The best เลย
นี่เห็นไหมสายเนื้อนี่คือเขาชอบมาก
ใส่เนื้อ อืม
แล้วก็แกงไก่นี่มีทั้งเนื้อไก่น่องไก่ตีนไก่ตับไก่เลือดไก่เหมือนจะมีกลิ่นตรงหัวใจด้วย
ตับ เออ เออ อืม
นะครับ อร่อยแบบอร่อยมากไม่ได้ไม่ได้แบบ
แม่ขี้มูกไหลแล้ว
ฮะ <laughs> นั่นแหละ อร่อยมากทุกคน
เออแต่อร่อยอร่อย
นั่นแหละ แล้วก็ฝากไว้นะครับผม ทิชชู่เปียกวีว่านะครับ
ของใคร
ของแม่จูนกัน
อ่า
อ่า
คลิปนี้นะครับ
สนับสนุนโดยแม่จูนมาเลย
เนี่ยเข้ากันเลยกินเผ็ดอะไรเงี้ย
ใช่เช็ดกินเผ็ดเช็ดปาก
ไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนเขาแค่ส่งมาให้เฉย
กินนี่แหละ กินเผ็ดเช็ดปาก กินเผ็ดเช็ดปาก เฮ้ย กูได้ค่าคอมจากวีว่าอะไรอะไรอะไรบ้างนะ
ๆเหรอ
ใช่ปาตะกร้าแกบักได้นะ ทางเที่ยวตะกร้า
ไม่ ต้องหาคลิปทำ
ได้ ได้ค่าคอม อยู่ๆคลิปก็ติดวันเนี้ย
เหรอ
ค่าคอมเพิ่มขึ้นมาเป็นพันเลยเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ผมขายปิ่นโตได้
นี่แหละ
ได้ค่าคอมตั้งสิบสามบาท
เก่งมาก เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้นะครับผม อันนี้คือทิชชู่เปียกวีว่านะ แล้วก็อันนี้เป็นลายใหม่ อันนี้เดี๋ยวหยิบให้ดูลายเก่า
ของป้าสั่งหัวไหมเออแต่หัวใหม่ละ
แบบนี้ครับ
ไอ้บอสบอกพี่เป๊กนี่หายไปเลย
อืม
อะไรนะ
ไอ้บอสบอกพี่เป๊กหายไปเลยไม่รู้จะคุยอะไรเลยตอนนี้
ตามปกติแล้วมันจะเป็นลายแบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเขา X กับ Sunday Happy Sunday เอาใหม่ ตอนนี้เขาแอปตอนแอตอนนี้
นี่คือแบบว่ามืออาชีพนะ
แม่พูด
ที่ ที่รีวิวมาเป็นแบบว่าสิบสิบสินค้าแล้วนะคุณยังพูดกระตักกระตุกอยู่เลย
กระตุกกระตัก
อ๋อโอเค
อ่ะแม่พูด
เฮชูวีว่า
เออ อันเก่าเขาเป็นอันนี้
อืม
ลายเก่า
อืม
อ๋อแม่คุ้นเคยแต่นี้นะ
อืม
ใช่ แต่ตอนนี้เขา
เอาผู้ขายที่ไม่เอาความรู้สึกมาแบบเรียกเมื่อกี้
ขาย แต่ตอนนี้เขา X กับ Happy Sunday อ่ะ
อ๋อ
โอเคหนึ่งสองสามมา
พูด
แต่มันสีสวยสีสันดี
เล็ก X กับอะไร
ไอ้กะไร
เอา
ไม่เป็นฟังลูกแม่
เอาใหม่บีบใหม่ไปบีบใหม่
คือ
อันนี้อันนี้คือลายเก่าเขาอ่าจำจำแค่นี้ว่า
ลายเก่าเป็นลายนี้
อ่า
ลายเก่าเขาเป็นแบบนี้แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนใหม่เป็นโลโก้แบบนี้สีสันแบบนี้ครับ
อ่า อ่า
อ่า
ฟีดกับ Happy Sunday
Happy Sunday
Sunday
โอเค
อ่า
อ่า นี่เป็นลายใหม่เป็นเหมือนเป็นแบรนด์
Happy Sunday คืออะไร
เป็นแบรนด์
เป็นลายของเขาที่เขาจะทำลายเป็นแบบการ์ตูนน่ารักแบบเนี้ยก็
อ๋อ อ๋อก็น่ารักน่า
อ่า
คือเป็นแบบเหมือนเป็นลิขสิทธิ์
ใช้
Happy Sunday
อ่ามา
อืม
อ่า อ่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่ะก็พูดไปแล้ว
ไม่ผมจะผมนะมาเพกถือนะไปท่านถือนี้แกเก็บนี้ก่อน
แม่พูดแม่พูด อ่า เออ
แม่ฟังลูกเฉยๆนะเมื่อกี้น่ะ
มาหนึ่งสองสาม
แม่พูด
Happy
โอเค
เอ้ย
หนึ่งสองสาม
วีว่าทิชชูวีว่าเออ
อันนี้คือลายอะไร
ลายเดิมลายเก่าตอนนี้เขาร่วมเป็นอะไรนะก็
ลายเดิมเออ
Happy Sunday
X X
เออ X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  กับ
อืม
X X อะไร
ร่วมมือกันกับอ่ะพูด
ร่วมมือกับ Sunday
ฮะ happy ด้วย
happy
Happy Sunday
เออเป็นลายใหม่แบบนี้
เป็นลายใหม่
สีสันเป็นไง
อ่า
แบบนี้
อ่า
สีสันเป็นไง
สีสันน่าใช้น่ารักดี
อ่าน้ำแร่จากฝรั่งเศสด้วยเป็นน้ำแร่จากฝรั่งเศส
อ๋อ
อ๋อ
ผสม
ให้พูดไม่ได้ให้อ๋อทั้งผัวทั้งเมียเลย
อ๋อเฉยเลย
ให้พูดไม่ได้ให้อ๋อ
แต่เขาพูดไปแล้วเนี่ย
เอาแม่ขายนี่แม่จูนหลงรักเลย
นี่ เออแอลกอฮอล์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วย
อ๋อ
พูด
เออดีนะไม่ได้ก็
พูดแอลกอฮอล์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
มันเราคุยกันมันเราคุยกันเออแอลกอฮอล์ดี
อ่ะพูดเลยเริ่มเลย
ไม่แอลกอฮอล์ไม่มี
ไม่ได้
ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ว่ามันมัน
นั่นแหละมันไม่มีแอลกอฮอล์ดี
เออมันฆ่าเชื้อโรคได้แต่ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวเออ
มันดีเออ อื มเออบางอันอะใช้แล้วแสบนะ
ผิวหน้าผิวตาอ่อนโยน
เออ
ไม่เอาลูกแม่ขอ
อะ ให้พูดว่าอะไร จิ๋ม
คือเอาจริงๆอ่ะเวลาใช้ยี่ห้ออื่นอ่ะ เขาเขียนว่าเขาบอกไม่ให้ใช้กับข้างล่างใช่ไหมล่ะ
เออจิ๋มจิ๋ม
ก็รู้แล้วข้างล่างคืออะไร
จิ๋มกับจู
เออนั่นแหละแต่พอใช้เงี้ย
บุษบาแล้วกันลองตั้งชื่อย่อเป็นบุษบา
อ้าวแล้วแล้ว
เออ
นะ
ถ้าของผู้ชายล่ะ ดาหลา
เอ่อ ดารา
เออได้
อ่ามาเช็ด
ดาหลากับชบา
มามาเช็ดมาเช็ดดารากับชบาได้
เออ
อ่า
นั่นแหละ ไม่ไม่ไม่แสบ
อ๋อไม่ได้
ไม่แต่ดารา
ไม่ได้
เป๊กมึงไม่เข็ดนะมึง
แค่นั้นล่ะไม่ทำคำเตือนอะไรให้ป้าบอก
เออ
พูดได้
อย่าพูดเลยลูก
ไม่มีคำเตือนอะไรไปพูดได้
ไม่พูด
ไม่พูดอะไร
ไม่พูดคำนั้นแหละ
คำว่า
คำว่า
มันสื่อเด็กเล็กเด็กน้อยดู
เผ็ดไง
แม่ช่องนี้มันมีแต่ผู้ใหญ่แล้วคือแต่ก่อนคน
เนี่ยมันเผ็ด
ผู้ใหญ่รุ่นแม่ก็มีก็ไม่พูด
ดูช่อง แต่ก่อนคนดูช่องเป็ก
มันเลี่ยงได้
แต่ก่อนคนดูช่องเป็กกายอ่ะมันเป็นเด็ก
อืม
แล้วมันโตพร้อมกันแล้วตอนนี้คนดูเป็กกายมันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมันรู้ว่าไหนที่มันพูดได้พูดไม่ได้
ก็ไม่ควรพูด
สมมุติแม่ไปเจอผู้ใหญ่อ่ะสวัสดีค่ะหิงเหรอ
ไม่ใช
คน่เรามันก็แยกแยะได้ เราพูดได้
แต่ตอนนี้มันดูคนหลายคน
อาหนูจะไม่พูดละ
เออ
เออขอบคุณมากลูก
ตัดออกนี่ตัดออกหนูตัดออก
เอาไม่รู้นะแม่นะ
มึงตุ๊ดก็ได้
ฮะ
ตุ๊ดตุ๊ด
มันเป็นอยู่แล้ว
อ้าวบูลลี่บูลลี่เรียกเหยียดเพศเนี่ย
มันเป็นอยู่แล้ว
ตัวไรตัวไรเอ่ย
ถ้าคำเดียวมาก็ไม่ก็ตุ๊ดตุ๊ด
อ๋อ
อ่าแหละตามนั้นนะครับก็
อ่าเซนเซอร์เซนเซอร์เสียง
อืม
แกงไก่แม่จูน
อืม
แกงเนื้อแม่จูนและ
ค้างคาเลยกำลังกินอร่อย
ทิชชู่เปียก เออนั่นแหละใครก็
เนี่ย แต่สีสันสวยนะน่าใช้
ใครสั่งก็นี้นะครับอ่ะใครจะสั่งนี้ก็นะหม้อแม่จูนมัมจูนพอต
นะ
ไอ จี ตามนี้เลย ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
อ่ะอันนี้ไปด้วยกินเสร็จมือเปื้อนปากเปื้อนเช็ดได้สบายนี่
ตามนี้นะครับ เออ ทิชชู่เปียกวีว่าก็ไม่รู้ว่าใน
นะ
Shopee มีตะมีตะกร้าให้ใน YouTube หรือเปล่าถ้ามี YouTube ก็เดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้แต่ถ้าไม่มีก็ไปไปกดซื้อในช่อง TikTok พี่แล้วกันนะฮะตามนั้น
แล้วก็อย่าลืมไปซื้อปิ่นโตช่องปาร์คด้วยนะครับ
ใช่เดี๋ยวไว้ให้
<laughs> ซื้ออะไรวะแกงของแม่จูนใช่ไหม
อ่า
แล้วไปใส่เป็นโต
เออ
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 เออนี่เห็นไหม
โอ๊ยแต่กูบอกเลยใส่ไม่ได้แม่งใหญ่มาก
ไม่ก็ตักใส่ไงตักใส่เป็นโต
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
มึงก็ใส่ตีนเดียวสิ
ใส่ไม่ได้
เออใส่ให้ส่งไอ้มุกไปกินข้าว
เออโซเออ
เออ
เออ
เออนั่นแหละ
แต่ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้เยอะใหญ่
แบ่งแบ่งไปใส่ได้แบ่งได้
ไม่ได้แม่งเนื้อมันใหญ่มากเนื้อมัน
ดี
เอาแล้วก็แบ่งไปไง
ใหญ่ ใส่ก็ไม่ได้
ไม่
ไม่พอ
นะลองตักมันเมื่อกี้ไม่ตักมา
โอ้โหชิ้นเดียวก็อิ่มลูก
ใช่ใหญ่มาก
วันหลังก็ฝากไปเลยบอกว่าเขาจะได้รักแฟนเราไงสั่งนี้ไป
เออ นี่
เขา
อันหนึ่งแล้วก็ฝากไปให้กินด้วยกัน
อืม
เออ
อันนี้คือไม่ไม่ใช่เพราะว่ารู้จักแกเลยให้เยอะหรือเปล่าหรือให้เหมือนกันหมด
ไม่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 ให้งี้ทุกคนใ
จ
อืม
ห้ใช่เพราะเพราะว่าคนที่มารีวิวก็ให้
ริงเหรอ กำไรคืออะไรวะ
เออ
เท่าไหร่วะหม้อแม่จูนอยากรู้ราคาว่ะ
เออถามเลย
กำไรคืออะไรวะ
นั่นนู่นเดี๋ยวนะคะ
สี่ร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ถ้า แกงไก่อะชุดละห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเนื้อเจ็ดเก้าเก้า
อ๋อแต่คุ้มค่าเขา
อืม
ถ้าถ้าแกงเนื้อเนี่ยเจ็ดเก้าเก้าโอ้โหแค่ชิ้นเนื้อเป็นสเต็กแบบ
แหละ
ใช่
ชั้น
อ่า
ใช่
ดีอ่ะนี่เขาบอกว่าแกงไก่หม้อแม่จูนไก่ชิ้นใหญ่กะทิคั้นสดหอมพริกแกงรสเข้มข้น
ใช่
เอาจริงนะ
ชุดละห้าเจ็ดห้า
อืม
ห้าคนอ่ะอยู่
เออ
ตกคนละร้อยนิด
แกงเนื้อออสเตรเลียหม้อแม่
อืม
จบเลย
จูนเนื้อพรีเมียมจากออสเตรเลียคัดชิ้นส่วน ที่ดีที่สุดวัวเลี้ยงและธัญพืชชั้นดีเข้ากับเครื่องแกงสูตรแม่จูนหอมละมุนชุดละเจ็ดเก้าเก้าเขามีดอกจันด้วยนะตึกๆอาจจะแบบราคาขึ้นลง
อ่า
ตามราคาวัตถุดิบแต่ว่าก็จะเบสประมาณเนี้ย
อ่า อ่า
แกงไก่ห้าเจ็ดห้าแกงเนื้อ
คุ้มคุ้ม
เจ็ดเก้าเก้าเนี่ย กินตั้งกี่คนสี่คนจะกิน
คุ้ม
โอ้โ
ไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
ห เยอะแยะ
กินยังไม่
กินสี่
เนี่ย
หมดเลย
คนยังไม่หมดยังเหลือเนี่ยเหลือตั้งเยอะแยะเนี่ยกินไม่หมดเพราะ
อ่า อ่า
มัน
นั้นนะหม้อหนึ่งอะอะหม้อหนึ่งห้าเจ็ดห้ากินกันห้าคนหกคนให้อะ
เออ อ่า
ปกติอะถ้าพูดถึงความเป็นหม้อแล้วเนี่ยต้องเป็นพันอะ
ใช่
ความเป็นหม้ออะ
อ่า
เนี่ยห้าเจ็ดห้านี่เจ็ดเก้าเก้าโหเจ็ดเก้าเก้าเอาจริงเข้าร้านอาหาร
อืม
เราแกงก็ไม่อร่อยเท่าเขาด้วยขอบอกเลย
หรูๆอ่ะ จริงไปกินร้านอาหารหรูๆในห้างยังไม่ได้เลย
แม่ทำเองไม่ยังไม่เข้มข้นเท่าเขาเลยเนี่ย
เออ
นะค่ารถไปจ่ายตลาด
อ่า
ในในห้างในห้างถ้าเกิดเอาเอาแค่แบ่งมาแค่แบบว่าหนึ่งในสี่อ่ะ
อีกค่านู่นค่านี้
อืม
อืม
ยังเกือบสองร้อยแล้วปะ
ใช่สองสาม
เออ
เออ
ร้อยแล้วร้านอาหารที่เราไปกินกันอ่ะ
ใช่ อ่า
ใช่
ร้านอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยตามนั้นสั่งได้เลยนะครับรายละเอียดขึ้นมาให้เมื่อกี้แล้วนะครับผม
อ่า อ่า
บ๊ายบาย
อ้าวยี่จบง่ายเหรอ